ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนะครับ เจอกับพี่บุญรวียมจินดา สวัสดีครับ พี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ประเด็นร้อนของเราในคืนนี้นะครับ ชื่อตอนว่าไล่รัฐบาลไส้ศึก ครับ
<coughs> ไส้ศึกมันเยอะ ก่อนที่จะคุยให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง ก็ขอให้พี่น้องทั่วประเทศได้ช่วยกันแสดงความชัยโยโห่ร้องและยินดีกับศาลรัฐธรรมนูญที่ ฟัน รองประธานสภา กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ถูกตัดสิทธิ์10 ปีครับ พิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน เรียบร้อยครับ เก่งกล้าสามารถเหลือเกินเก่งกันทั้งพรรคเลย ผลสุดท้ายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสั่งฟัน คาศาลรัฐธรรมนูญขาดจากการเป็นสสและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร แถมยังตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีนี่คือสารตั้งต้น ที่จะไปสู่ มาตรา144เหมือนกัน ในกรณีโยกงบ 35,000 ล้านบาท เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกัน เดือนสิงหาคือเดือนนี้ จะเป็นเดือน ของตุลาการพิวัตร ที่จะไล่ขยี้สสและนักการเมืองกังฉินทั้งหลาย แปลงงบเอางบ ที่จะต้องไปใช้หนี้ธนาคารใช้ดอกเบี้ย แล้วมาใส่ในงบกลางเอาไปใช้กันเพลิดเพลินเจริญใจ เอาไปแจกประชาชนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่น เพื่อหาเสียงไง นอกจากนั้นยังเอาไปใช้ในต่างประเทศอ้างว่าไปประชุมนู่นประชุมนี่ นี่คือความผิดที่มันเกิดขึ้นแล้วศาลรัฐธรรมนูญท่านตรงไปตรงมาผมบอกแล้วไง จะไม่เหลืออะไรแล้วจะไม่เหลืออะไรวันที่4นี่ก็วันสุดท้ายแล้วที่คุณแพทองธารจะชี้แจงแล้วหลังจากวันที่4ไม่เกิน15วันแล้วครับ เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหมายว่าไม่เหลือ
ปิ้ว
แม้แต่ซาก
ปิ้ว
คอยตามดูก็แล้วกัน
ปิ้ว
เอา อย่างนี้ อย่าไปเครียดมันแสดงความยินดีด้วยกับประชาชน เพราะชัยชนะเป็นของประชาชนแล้ว
งั้น อยากให้พี่ปุณรวีขยายความนิดนึงฮะว่าคุณพิเชษฐ์เนี่ย เขาไป ใช้งบผิดประเภทยังไงอะฮะเผื่อบางคนอาจจะไม่ได้ตามข่าวนี้ครับ
คือแปลงงบอะ โดยพรรคประชาชนเป็นผู้ร้องสสพรรคประชาชนร้อง แล้วแปลงงบเอาไปใส่งบรัฐสภาส่วนหนึ่ง แล้วไปใส่งบ ที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ในจังหวัดที่ตัวเองเป็นสสนั่นแหละครับรายละเอียดก็ ถ้าเล่าแล้วมันยาว นั่นคือรายละเอียดย่อๆว่า
อือฮึ อืม
นำงบมาใช้ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง นะ แล้ววันนี้เกิดแล้วครับเกิดแล้ว ไอ้งบทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยปูยี่ปูยำกันไปแล้วและตัวเองก็สมัครสสไม่ได้10 ปี ขาด จากตำแหน่งประธานรองประธานสภาและขาดจากตำแหน่งสสนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คือพิเชษเชื้อเมืองพาน แล้วยังมีอีกครับ ยังมีอีกทั้งหมด309คนรวมทั้งคณะรัฐมนตรีอีก2คณะคณะเศรษฐาทวีสินกับคณะของแพทองธารชินวัตร ไม่ต้องห่วงแล้วครับเขาไปแน่ๆไปแน่ๆ นะเตรียมไว้ก็แล้วกันนะ4 คนหาม3คนแห่เตรียมไว้นะเตรียมคน
ครับ ครับ
4คนหาม3คนแห่ไว้ ทีนี้วันนี้พวกคณะทูตทั้งหลาย11ประเทศผู้ช่วยทูตอีก23ประเทศ และสื่อมวลชนประมาณ200คนได้ลงพื้นที่กันทราลักษณ์และศรีสะเกษ พี่น้องประชาชน ที่ต้องสูญเสียลูกหลานญาติพี่น้อง8ครอบครัว8ชีวิตไปร้องทุกข์กับคณะทูต รวมทั้งเด็ก7ขวบที่ตายในร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเรื่องจริงและในปั๊มน้ำมันนี่คือแสดงให้เห็นว่ามันเป็นหลักฐานที่มัดไอ้ฮุนเซนอาชญากรสงครามมันเกิดขึ้นอย่างนี้ทุกวัน วันนี้ก็มีการตายถล่มเข้ามาคาบ้านเลยแล้วมันจุดเป้าหมายของมันผมถึงบอกว่าไส้ศึกมันมีขายชาติมันมี ไอ้พวกขายชาติก็จ้องที่จะร่วมมือกับกลุ่มทุน เพื่อเอาพลังงานในบ้านเราเอาทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเรานี่พวกนี้ขายชาติแล้วเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพลังงานใต้เกาะกูด พี่น้องทั้งหลายครับ ผม ขอชื่นชม พี่น้องที่รักชาติ เดี๋ยวผมจะลืมวันพรุ่งนี้ วันเสาร์ ที่2สิงหาคมนี่ผมพูด2 ทุ่มวันที่1เสาร์ที่2เขาจะรวมพลังส่งแรงใจให้กับทหาร ตอนบ่ายๆที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน นะ ที่จะร่วมกันปกป้องอธิปไตยชายแดนของไทยกัมพูชา เพราะ เราโดนไอ้รัฐบาลที่ขาดประสิทธิภาพไร้ประสิทธิภาพ รัฐบาลที่เฮงซวย พูดกันอย่างนี้ก็แล้วกันรัฐบาลที่เฮงซวย ถามว่าเฮงซวยยังไง คุณไม่ได้ไปดูแลประชาชนและคณะทูต ลงพื้นที่รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ไหน ทหารเขาพาไปดูครับ เขาพาไปดู แล้วเวลานี้ทหารเขาทำอะไรในเงียบ เขาไม่อยากจะโพธนากู่ร้องเพราะว่า ความดีของทหารที่ทำงานคราวนี้ที่ทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นที่ประทับใจของประชาชนเป็นที่อิจฉาริษยาของรัฐบาลเขาทำเงียบๆจนยึด พื้นที่ทั้งหมด11จุดเข้ามาได้หมดแล้ว จนทำให้สองตระกูลเนี่ย ช็อกครับ สองตระกูลช็อกตระกูลชินตระกูลฮุนเนี่ยช็อก เพราะเวลานี้ผมชักจะมั่นใจแล้วว่าเขากำลัง เล่นละครกันเป็นการละคร ตะกรเป็นการละครตระกูลฮินกับตระกูลชินเมื่อคืนผมยังไม่คิดเลย แต่วันนี้เริ่มคิดแล้วนะครับ เริ่มคิดแล้ว กองทัพเขาทวงคืนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย11จุดได้หมดแล้ว
ถูก
โดยเขาไม่ต้องฟังรัฐบาล นะเขาไม่จำเป็นต้องไปบอกรัฐบาล นะเพราะเขาไม่ไว้ใจรัฐบาลเหมือนกับที่คนไทยทั้งหมดไม่ไว้ใจรัฐบาล คลิปฮุนเซนมันเป็นประจักษ์พยานได้ดี ถึง การขายชาติหรือไม่หรือใช่หรือไม่ที่ประชาชนไปไหนเขาก็ร้องว่าขายชาติขายชาติขายชาติ นะแล้วยังมีพี่น้องประชาชนที่เข้าใจว่ายังมีไส้ศึกมากมายอยู่ในรัฐบาล ทหารเขาถึงเก็บไว้เป็นความลับหมดไง คือเขาพูดอะไรไปนิดนึงกระจายไปหมดแล้วทางนู้นมันรู้หมดครับ ทางนู้นมันรู้หมด นะ ฉะนั้น การแสดงออกของนายทักษิณเนี่ย มันเป็นประจักษ์พยานตั้งแต่ไปโชว์ vision ที่เนชั่นแล้ว เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนมันไม่มีพื้นที่ทับซ้อน มันไม่มีแล้วมึงจะแบ่งกันคนละครึ่งได้ยังไงไอ้ไหลทวีปเนี่ยมันต้องเอาตามแผนที่ไทย1 ต่อ 50,000ไม่ใช่1 ต่อ 200,000ถ้า1 ต่อ 200,000มันก็เอาเกาะกูดไปด้วย แล้วรัฐบาลวันนั้นพูดยังไงจำได้ไหม บอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีบุญคุณต่อเรา เขาลากเส้นไหลทวีปพอมาถึงเกาะกูด นะที่จริงมันต้องผ่าคนละครึ่งเกาะกูดเขาว่างั้นนะแต่กัมพูชาได้อ้อมเกาะกูดไปขอขอบคุณสมเด็จฮุนเซนด้วยนะคะ นี่นางแพรพูด นะ
โอ้ยอีดอกไม้
ขอขอบคุณด้วยนะคะคุณก็จำได้
ทำได้
คุณก็จำได้ ผมรื้อฟื้นเรื่องนี้มาพูดยังไง ว่านี่ก็คือไส้ศึกหรือเปล่าเกาะกูดมันเป็นของไทยพลังงานใต้ทะเลเป็นของไทยทั้งหมดมีมหาศาล 20-30 ล้านถึง50 ล้านประมาณ50 ล้านล้าน20 ล้านล้านเอ้าพูดกันอย่างนี้ นะ มันเป็นพลังงานของไทยแล้วใครล่ะไปพูดเราแบ่งคนละ50 50 50 50 แบ่งกับตัวเองหรือแบ่งกับใครแล้วใครอนุมัติให้แบ่งอย่างนี้
ทักษิณไงฮะ
มันเข้าสภาหรือยังรัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องอย่างนี้หรือยัง นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและมันเป็นการละครหรือเปล่าเพื่อให้มีการรบพุ่งมันก็แย่เข้ามาเรื่อยเลย มันยั่วยุเข้ามาเรื่อย เข้ามาเรื่อย มันยั่วยุเข้ามาโจมตีเข้ามาถึง600ครั้งนะแต่ไทยโต้ตอบไปไม่ถึง100ครั้งนี่คือการที่มันกำลังจะนำเข้าไปสู่สงคราม เพราะมันต้องการเอาไปขึ้นศาลโลก แล้วให้ศาลโลกซึ่งเป็นฝ่ายของมันตัดสิน ว่าต้องใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ถ้า1 ต่อ 200,000 แม่งก็เอาไปหมดที่เกาะกูด สถานที่สำคัญตาเมือนโต๊ะตาเมือนควายตาเมือนอะไร11แห่งมันเอาไปหมด นี่คือลับลวงพรางของมัน ผมเคยพูดหลายครั้งนะพี่น้องจำได้ไหม ไอ้ฮุนเซนไปพูดไปปราศัยที่จังหวัดกันดารเมื่อตอนเลือกตั้งคราวที่แล้ว มันบอกว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา วันหนึ่งเราก็จะเอาเกาะกูดของเรากลับคืนมา นี่ผมจำได้ติดใจติด คือจำได้อยู่ในสมองอยู่ในหัวใจ แล้วมาตอนปีใหม่นี้ ไอ้ฮุนมาเน็ตมันบอกให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่กัมพูชาบอกว่า เรากำลังจะได้แผ่นดินเพิ่มมันพูดอย่างนี้จริงๆมันกำลังจะได้แผ่นดินเพิ่มแล้วมันก็เริ่มการสงครามของมัน โดยการวางแผนไว้เป็นระยะระยะระยะ นะไปขุดคูเลตบ้าง นะเสร็จแล้วก็ คุยโทรศัพท์กับ นางสาวนางแพทองธารแล้วก็อัดเสียงไว้นี่คือการวางแผนของเขา การวางแผนของเขาแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ มาเผยแพร่ ทำให้เห็นว่าสองตระกูลเนี่ยเขาทะเลาะกันเหมือนกับคนถามผมเมื่อคืนเนี่ยบอกเขาทะเลาะกันจริงไหม ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์รับเงินมาแล้ว200,000 กว่าล้านจากบริษัท ที่ทำธุรกิจเรื่องน้ำมันในฝรั่งเศส แล้ววันนี้ทางเราไม่ขุด เจาะเพราะน้ำมันมันเป็นของเรา ในฝั่งกัมพูชาใต้ทะเลไม่มีน้ำมันเลยเขาเคยขุดไปแล้ว บริษัทเชฟรอนขุดไปแล้วไม่มีแก๊สธรรมชาติไม่มีน้ำมันมันอยู่ฝั่งไทยทั้งหมดมันก็อยากได้เอาไป200,000แล้ว เอาไป200,000 ล้านแล้วแล้วมันแบ่งให้กับในเหลี่ยมบ้างหรือเปล่า ตรงนี้น่าคิดว่ามีการแบ่งหรือเปล่าผมว่าอาจจะมีการแบ่งไปบ้างแล้วก็ได้นี่คือการละครที่เล่นละครหลอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หลอกประชาชนคนไทยทั้งประเทศและที่สำคัญนะผมจะบอกให้ เอาง่ายๆตอนมาเป็นนายกรัฐมนตรี กัมพูชาหรือเขมรเนี่ย มันกั้นกำแพง ลงไปในทะเล ล้ำเขต ของประเทศ ไทยเข้ามาอีก สื่อมวลชนทุกคนรู้หมด ผมก็ออกมาเรียกร้องว่ารื้อสิ ทหารเรือก็บอกให้รื้อแต่รัฐบาลไม่เงียบเลย ทำไมรัฐบาลไม่ทำหนังสือประท้วงไป เขาไม่ทำหนังสือประท้วงเขาอยู่เฉยๆ ทั้งๆที่มันกั้นกำแพงลุกล้ำไปในเขต อ่าวไทยนะและอยู่ในเขตไทยด้วย นะ อยู่ในเขตไทยกั้นกำแพงเลย เวลานี้กำแพงนี้ก็ยังอยู่ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงว่ารัฐบาลนี้ เป็นรัฐบาลขายชาติหรือรัฐบาลไส้ศึกหรือเปล่านั่งคิดนะผมตั้งคำถามอย่างนี้แต่ผมยังไม่ได้กล่าวหาเพียงแต่เอาหลักฐานทั้งหลายประมวลมาให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกัน ว่าเรื่องอย่างนี้ทำไมอ่ะ รัฐบาลไม่ประท้วง ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาประท้วงไปแล้ว ผมเป็นนายกผมก็ประท้วงไปแล้วเฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงมึงกั้นกำแพงไป ลื้อสิมึงไม่ลื้อกูลื้อเอง คือมันต้องให้เด็ดขาดเป็นรัฐบาลต้องให้เด็ดขาด ผมถึงบอกว่าวันนี้ ที่มันยุ่งเหยิงมันรบกันเวลานี้ทำให้พี่น้องบาดเจ็บล้มตายเนี่ย เพราะชินวัตรมาเป็น รัฐบาล แต่ถ้าไม่มีตระกูลชินวัตรมาเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่มีแล้วครับที่พี่น้องจะบาดเจ็บและล้มตายทหารจะบาดเจ็บและล้มตาย แล้วจนถึงวันนี้ เรื่องที่มันทุเรศที่สุด เรื่องมันทุเรศที่สุดก็คือเรื่องอะไร เรื่องที่รัฐบาลประกาศ จะช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ และเสียชีวิต 7-8 วันแล้ววันนี้เขายังไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งคนที่เสียชีวิตจะได้รายละ1 ล้านบาทคนที่ทุพพลภาพจะได้รายละ700,000 บาท คนที่บาดเจ็บสาหัสจะได้รายละ200,000 บาท บาดเจ็บมากรายละ100,000 บาท กรณีที่บาดเจ็บเล็กน้อยเอาไป 50,000 บาท วันนี้ยังไม่ได้เงินสักบาท เขาไม่ได้มีความผิดอยู่ๆเขาก็มาบาดเจ็บเขาต้องมาล้มตาย นะเพราะ ไอ้ฮุนเซน นะ กับทักษิณ มันเรื่องของผลประโยชน์ทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายแกล้งทะเลาะกัน วันนี้ผมชักจะมั่นใจว่าคุณเล่นละครและแกล้งทะเลาะกันพี่น้องก็ต้องมาเดือดร้อน มาเดือดร้อน อีกทีพวกคุณน่ะเสื้อแดงแม่งเผาเต็มไปหมด เผาบ้านเผาเมืองเสียหายมากมายยังได้เงินช่วยเหลือมากกว่า7 เท่า คนละ10 ล้าน คนละ8 ล้าน10 ล้านแต่นี่เนี่ยคุณไปให้เขาล้านเดียววันนี้เขายังไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย ผมถึงบอกว่าตัวเป็นไทยใจเป็นทาสเยอะไส้ศึกมันเยอะ แล้ววันนี้นะคุณนุ ต้องบอกซะก่อนว่าการแสดงออกมันบอกถึงสันดานของพรรคการเมือง มันบอกถึงความจริงใจที่มีต่อชาติบ้านเมืองหรือเปล่า นั่นก็คือการโพสต์ Facebook ของพรรคประชาชนที่โพสต์มาอีกแล้วบอกว่าประเทศไทยไม่มีมนุษยธรรมตามหลักกฎหมายสากล อย่างที่เราคุยกันเมื่อคืนนี้ที่คุณถามผม ว่าสมควรจะให้รักษาคนเขมรไหมผมก็ตอบไปตรงๆถ้าคุณบาดเจ็บในเขตไทยทหารไทยเนี่ยเขามีมนุษยธรรมเขาหามส่งโรงพยาบาล แต่ถ้าคุณบาดเจ็บในเขตเขมร ผมไม่เห็นด้วยที่จะหามารักษาในโรงพยาบาลไทย เพราะความตั้งใจของพวกทหารเขมรหรือพวก ลิ่วล้อไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันยิงถล่ม โรงพยาบาลไทยโรงพยาบาล ประจำตำบล เยอะแยะไปหมด รวมทั้งปั๊มน้ำมันรวมทั้งบ้านเรือนประชาชน แล้วการออกมาโพสต์อย่างนี้ของพรรคประชาชน คุณก็เล่นละครร่วมกับพรรคเพื่อไทย เล่นละครร่วมกับพรรคเพื่อไทยแล้วคุณก็บอกว่า ไทยจะยืนอยู่ในเวทีนานาชาติได้อย่างภูมิใจถ้าคุณเอาคนเขมรมารักษา เฮ้อพ่อมึงสิ แล้วมาอ้างอะไรรู้ไหมมาอ้างอนุสัญญาเจนีวา4 ฉบับ ผมไม่เล่าให้ฟังหรอก มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก คุณไม่ต้องมาอ้างหรอก คนไทยมีมนุษยธรรม เขมรน่ะมันยิงเปรี้ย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 งมามันไม่คำนึงถึงเลยมันยิงใส่หมู่บ้านยิงใส่ประชาชนแต่ทหารไทยเราไม่เคยยิงใส่ประชาชน ไม่มีประชาชนพี่น้องชาวเขมรตายแม้แต่หนึ่งคน นี่คือมนุษยธรรม นี่คือน้ำใจของทหารไทย เขาไม่ทำหรอกครับเขาเป็นลูกผู้ชาย เขาไม่ทำหรอกครับ
คือทหารไทยเขาไม่ยิงชาวกัมพูชาหรอกนะครับ เพราะว่าทหารไทยเขาเป็นลูกผู้ชายอะฮะ แต่ว่าคุณฮุนเซนเขาเป็นหน้าตัวเมียฮะ คุณฮุนเซน คุณฮุนมาเน็ต มึงเป็นหน้าตัวเมีย ยิงประชาชนคนบริสุทธิ์ มึงมัน
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เวลาเนี่ย ทหารเนี่ย เขาสู้เพื่อเอา 11 จุดซึ่งพื้นที่ของประเทศไทยคนไทยตามเมืองทมตามเมืองโต๊ดอะไรต่างๆเนี่ยนะที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็อยู่ในเขตประเทศไทย ได้มาหมดแล้ว นะยังไม่มีเขมรยึดไปได้เลย นะยึดไปได้ชั่วคราวแล้วก็ซัดลงไป แต่ว่าสิ่งที่อยากชมเชยพี่ๆทหารพรานน้องๆทหารพรานนะ พี่ๆทหารพรานน้องๆทหารพราน19 นายที่ติดอยู่ในสนามรบ แล้วขาดการติดต่อ7 วัน คงไม่ได้กินอะไรเลย ทุกวันเนี่ยเขาบอกว่าอยู่เหมือนขุมในขุมนรก แต่เชื่อไหมพระสยามเทวาธิราชผมพูดแล้วขนลุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บันดาลให้เขาได้กลับมาที่ค่ายได้ นะ19 รายครับเพราะอะไรเพราะความมีวินัยของทหารไทยทหารพรานและทหารทุกหน่วยเรา มันไม่เหมือนในทหารเขมร เขาไม่มีวินัยครับ แต่ทหารไทยเรามีวินัยเราไม่ยิงคนบริสุทธิ์เราไม่ฆ่าคนบริสุทธิ์แต่มึงฆ่าคนบริสุทธิ์คนนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลมึงยังยิงเข้าไปเลยเพื่อฆ่าเขา แล้วอย่างนี้ เราจะเอาเขามารักษาในเมืองไทยได้ยังไง แล้วไอ้พรรคประชาชนมันก็อ้างว่าเราเนี่ยผิดกฎอนุสัญญาเจนีวา4ฉบับลงวันที่12สิงหาคมปี92เจตนาของพวกคุณเนี่ย คือเจตนาเสมือนว่าหวังดีประสงค์ร้ายเข้าใจไหม
คือสนธิสัญญาเจนีวาเนี่ยเขาให้รักษาเฉพาะทหารกัมพูชาที่มาบาดเจ็บในประเทศไทย อันนี้เราต้องรักษาอันนี้ปกติอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคนเขมรที่แม่งป่วยเบาหวานมาล้างไตที่มาเอายารักษาโรคแล้วก็มาแล้วไม่เคยจ่ายค่ารักษาปีนึงเสียไปต้องกี่หมื่นล้านเนี่ยทำไมเราต้องรักษาต่อให้คนพวกนี้อย่างที่เมื่อวานที่คุยกันแล้วไงครับว่าถ้าอีคุณเซนกับลูกมึงเนี่ยมีปัญญาซื้ออาวุธมึงรวยมากมายมีปัญญาจ้างกององครักษ์มึงก็ต้องสร้างโรงพยาบาลสิครับ มึงมีโรงพยาบาลของมึงเองสิครับ และที่สำคัญก็คือว่าในสัญญาเจนีวาทำไมพรรคประชาชนไม่ด่าคุณเซนนะครับ ปากคุณนะทำไมคุณไม่ด่าคุณเซนคุณมาด่าทำไมกองทัพคุณมาด่าทำไมหมอกับโรงพยาบาลไทย
คือเวลาเนี้ยทางโรงพยาบาลอุบลเนี่ยก็งดรับเขมรแล้วนะ งดรับเขมรแล้ว ที่จะให้เข้ามารักษาตัว ต้องปรบมือให้เลย คือไม่ต้องไปแคร์มันหรอก ไม่ต้องไปแคร์มันหรอก เพราะมันไม่ใช่สุภาพบุรุษ มันไม่ใช่สุภาพบุรุษ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วรัฐบาลทำยังไง เวลานี้เงียบเลยเหมือนกับเราไม่มีรัฐบาล เวลานี้เหมือนกับรัฐล้มเหลวนะล้มเหลวทุกอย่าง ในการช่วยเหลือประชาชนอะไรต่างๆคุณไม่ทำหาอะไรเลย เงียบกริบเลยเหมือนเราไม่มีรัฐบาลปล่อยให้ประชาชนเขาอยู่กันแบบหมด สิ้นหวังอะ สิ้นหวัง ถ้าเราไม่มีทหารวันนี้เนี่ย เหมือนกับที่คุณเคยถามไว้คุณพิธาว่าทหารมีไว้ทำไมถ้าเราไม่มีทหารวันนี้ไม่เละตุ้มเป๊ะวันนี้เหรอ ราษฎรไม่ถูกฆ่าไม่ถูกยิงเป็นผักเป็นปลาเหมือนกับสมัยหนึ่งที่เขมร มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ เป็นร้อยเป็นพัน มันจะเหมือนวันนั้น แต่โชคดีที่เรามีทหารของพระราชาเรามีทหารที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของความเป็นทหาร เขาไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลถึงแม้ว่าตามกฎหมายจะขึ้นกับรัฐบาลแต่รัฐบาลนี้ไม่เป็นรัฐบาลที่น่าไว้วางใจเลย ทหารทุกเหล่าทัพเขาเข้ากัน เขาร่วมมือกันเขาสามัคคีกัน แต่วงในเนี่ยเท่าที่ผมทราบเขาไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้เลย ฉะนั้นวันนี้คือสารตั้งต้นที่ผมเล่าก่อนรายการพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน เห็นไหม จบชีวิตทางการเมืองไปแล้วอย่างน้อย10 ปีไม่มีโอกาสได้เกิดแล้วเพราะ เงินที่คุณเอาไป เอาไปใช้ ให้กับรัฐสภาซึ่งจะสร้างไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเพิ่มขึ้นซึ่งมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะ และเอาไปลงพื้นที่ของคุณพิเชษฐ์ แล้วก็ยังมีงานใหญ่อีกที่จะเจอก็คือ144 35,000 ล้าน ที่จะเจออีกเร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละไม่น่าเกิน15 วันทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมก็เลยต้องบอกว่าการแสดงออกของคุณเนี่ยก็เพื่อที่จะคุณ ออกมาตำหนิ ทหาร ให้ทั่วโลกเขารู้ ว่าทหารเนี่ย เป็นคนที่ อะไรล่ะ ไม่ยึดหลักมนุษยชน ที่ไม่เอาคนเขมรมารักษาของพรรคประชาชนที่ออกมาตำหนิ ความหมายของ หลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันต้องเป็นหลักสิทธิมนุษยชนที่ขึ้นอยู่กับความถูกต้องความถูกต้องความยุติธรรมความเป็นธรรม แต่การที่เขมรมันรุกไทยมันโจมตีไทย นะมันยิงเข้ามาใส่บ้านเรือนประชาชน ยิงใส่พลเรือนอย่างนี้ ตัวมันก็ผิด หลักสิทธิมนุษยชน มันเป็นอาชญากรรมอาชญากรสงคราม แล้วทำไมล่ะครับเราต้องเอามันมารักษาในประเทศไทย แล้วมากล่าวหาว่า ทหารเนี่ย กระทำตัว ไม่เคารพสิทธิของ หลักมนุษยชน ไม่เคารพอนุ สัญญาเจนีวา4 ฉบับ มันคนละเรื่องเลยครับ เอาสรุปง่ายๆคุณต้องการประจานทหารเอางี้ก็แล้วกัน เหมือนกับลูกน้องคุณน่ะ ที่ใช้คำว่าส้นตนส้นตีนน่ะ พวกคุณเนี่ยต่อหน้าอย่างรับหลังอย่าง นะต่อหน้าอย่างรับหลังอย่าง นี่คือการแสดงออกให้ประชาชนเห็นว่า ส่วนใหญ่เขามองว่าคุณใช้ไม่ได้พรรคการเมืองนี้ คุณออกมาพูดทำไม ออกมาพูดเพื่ออะไร ก็เมื่อมันยิงบ้านเรือนราษฎรคนดีๆตายหมด ที่เขาไม่รู้เรื่องมันยิงเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ย แล้วเราจะลากจาก เขตกัมพูชามารักษาให้เหรอ แต่ถ้าเขาป่วยเขาเจ็บไม่ใช่ป่วยนะเขาโดนยิงปืน สู้รบกันในเขตไทยนะทหารหามมาเยอะแยะแล้วเข้าโรงพยาบาล นะเฉลยศึกที่ถูกจับมาตอนนี้ส่งคืนมาหมดแล้วเขาไม่ทำร้าย ทหารไทยไม่ทำร้ายส่งคืนไปเมื่อวานเนี่ย เกือบ10 ตัวมั้งทหารเขมรก็รู้ดีนะ ก็รู้ดีว่าทหารไทยเนี่ย เป็นลูกผู้ชายตัวจริง เขาไม่ทำร้ายหรอกครับ ถ้าคุณยกมือยอมแพ้วางปืนเอามาเป็นจำเลย เอามาขังไว้ 2-3 วันก็เอากลับบ้านไป แต่คุณบาดเจ็บเขาก็ส่งไปรักษาโรงพยาบาล แต่การเป็นพรรคการเมืองของคุณเนี่ย คุณควรจะยืนเคียงข้างประชาชนซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขายืนเคียงข้างทหารทั้งนั้น เพราะทหารทำหน้าที่เพื่อประชาชน แต่ถ้าไม่มีทหารวันนี้เนี่ย ประเทศไทยจะมีเหลือไหม และถ้ามีรัฐบาลอย่างนี้เนี่ยประเทศไทยจะเหลือไหมวันนี้ มันไม่เหลือแล้วครับ เพราะหัวใจคุณฝักฝ่ายประเทศกัมพูชา เอากันตรงๆ คุณทักษิณเคยรับราชการในกัมพูชาเป็นที่ปรึกษา ฝ่ายเศรษฐกิจของ นายฮุนเซนตอนฮุนเซนเป็นนายกใช่ไหม ก็ใช่ ความใกล้ชิดเขามี ความผูกพันเขามี ไอ้การทะเลาะกันเถียงกันเพื่อนฝูงเขามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเราอยู่กับเพื่อนบางครั้งเราก็ทะเลาะกันแต่ทะเลาะกันไม่นานแล้วก็มากอดคอกันว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราเพื่อนกันก็มานั่งกินเหล้ากันต่อ มันปกติวันนี้เป็นละคร ผมตัดสินใจแล้วเมื่อคืนนอนคิดทั้งคืนว่าเฮ้ยมันเป็นละครนี่หว่า เพราะว่า ดูตามฉากที่มันแสดงแล้วเนี่ย มันเป็นละครเพื่อต้องการเอาเหตุการณ์คราวนี้ไปขึ้นศาลโลกแล้วให้ต้องการประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การสู้รบครั้งนี้เพื่อต้องการ ยึดน้ำมันที่หรือมีส่วนได้รับผลประโยชน์จากพลังงานใต้เกาะกูด เดี๋ยวมันจะลามมาเกาะกูดเพราะ11จุดทหารยึดไปหมดแล้วเดี๋ยวมันจะลามมาที่เกาะกูด เอาเหอะแล้วคอยดูกันแล้วกันว่าผมพูดเรื่องนี้ไม่ผิดหรอก
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุรวียมจินดานะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาง่ายๆนะครับเขาทะเลาะกันจริงไม่จริงถ้าทะเลาะกันจริงเนี่ยป่านนี้เนี่ยก็สั่งลุยแล้ว แต่เห็นไหมครับ ภูมิธรรม สั่งลุยไหมครับสั่งลุยกัมพูชาไหมครับ มีแต่สั่งเบรกแค่นี้ก็มองออกแล้วครับว่ามึงเล่นละครกัน คนไทยไม่ได้โง่หรอกครับนะครับคุณเล่นละครคุณต้องการให้มีกรรมการมาไกล่เกลี่ยและสุดท้ายแล้วคุณก็แบ่ง น้ำมันกันคนละครึ่งแล้วก็แบ่งให้มหาอำนาจด้วยที่มาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วก็แบ่งให้มาเลเซียเขานิดนึงนะครับอาจจะเข้ากระเป๋าคุณอันวานิดนึงอันนี้ข่าวเขาพูดกันนะครับก็คนไทยก็คิดวิเคราะห์กันดูนะครับแต่ที่สำคัญคือวันนี้เรามีรัฐบาลที่พูดง่ายๆคือคนไทยไม่ไว้ใจว่าขายชาติขณะเดียวกันแล้วก็มีฝ่ายค้านที่ แอบขายชาติเหมือนกันนะครับเข้าข้างกัมพูชาตลอดเวลาไม่เคยออกมาด่าฮุนเซนด่าแต่กองทัพไทยด่าแต่หมอกับโรงพยาบาลไทยมึงเป็นฝ่ายค้านประเทศไหนครับ มึงแดกภาษีของคนไทยหรือเปล่าครับแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันทร์สวัสดีครับ